ใครจะสอนธรรมละโมบเอาตังค์เนี่ยนะละโมบโลภมากเอาพระสัทธรรมมาหากินสอนธรรมไปหาเงินไปเนี่ยนะหาความมั่งคั่งเข้าใส่ตัวจะไปนรก อยากไปก็ไปเถอะ ถ้าโง่เขลาถึงขนาดนั้นก็สะสมเงินไว้มากๆสะสมเงินสะสมทองไว้มากๆเอาพระสัทธรรมมาหากินเยอะๆไปนรกเดี๋ยวก็รู้เอง บอกเตือนแล้วก็ไม่ค่อยฟัง ถือดีถือตัว มานะเยอะ มานะเยอะไม่ฟัง แนะนำให้บอกให้หนีก็ไม่หนี แนะนำให้หนีบอกหนีเถอะหนีเถอะ หนีเถอะ หนีเถอะ บอกท่านผู้บัญชาการสำนักหนีเถอะ ท่านรวยแล้วมีทรัพย์สินเป็นพันเป็นพันล้านแล้วน่าจะหมื่นล้านเลยนะที่ประเมินกันน่าจะถึงหมื่นล้านด้วย นะครับตลอดระยะเวลา30 ปีที่สอนธรรมะมาเนี่ยน่าจะมีเงิน จากญาติโยมที่ทำบุญมาถวายมาเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นล้านแล้ว นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าต่ำกว่าพันล้าน น่าจะหลักหมื่นล้านนะแต่เป็นหมื่นล้านนะเพราะว่าทำมาหากินมา30 ปีแล้วต้องขอเรียกว่าทำมาหากินนะ จะเรียกว่าบอกสอนธรรมก็ไม่ใช่นะต้องขอเรียกว่าทำมาหากินเพราะว่าการที่จะเป็นพระเป็นวัดแล้วมีทรัพย์สินเป็นพันล้านได้เนี่ย มันไม่ได้มีเจตนาสอนธรรมเพื่อให้คนพ้นทุกข์ได้สุขแล้ว เจตนาเพื่อจะสะสมเงินทองแล้วบูชาเงินแล้วนะครับเพราะฉะนั้น จะไม่เรียกว่าสอนธรรมตลอด30 ปีจะเป็นเรียกว่าการหาเงินตลอด30 ปีนะ เราพระสัทธรรมมาหากินตลอด30 ปี พิมพ์หนังสือขายบ้าง เรียกจัดอีเวนต์ขึ้นมาในวัดให้ญาติโยมมาทำบุญญาติโยมก็ขับรถไป ลูกศิษย์ลูกหาที่ขับรถราคาแพงไปทั้งนั้นแหละ ไปอีเวนต์ทำบุญไปอีเวนต์จัดอีเวนต์บ่อยๆ เพราะคนมาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนี่มันหมายถึงเงินที่จะเข้าวัด ถ้าบวชเรียบง่ายจริงๆตัวเองใช้สื่อออนไลน์เป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย นะครับไม่ต้องจัดอีเวนต์ ไม่ต้องจัดอีเวนต์ จัดอีเวนต์ต้องการเงิน นะครับ ก็ในเมื่อสอนธรรมโดยใช้สื่อออนไลน์แล้ว ก็ ลูกศิษย์ลูกหาที่ดูฟังธรรมะจากสื่อออนไลน์ก็ได้ธรรมะแล้วไงจะมาจัดอีเวนต์ให้ลูกศิษย์มาวัดทำไมถูกไหม เพราะฉะนั้นการจัดอีเวนต์คือการหาเงิน อ๋อคุณจิ๊กบอกว่าอีเวนต์ขายปฏิทินเหรอครับ อ๋อมีวัตถุประสงค์เพื่อจะขายปฏิทินใช่ไหม เหมือนปฏิทินช่องสามนะเป็นปฏิทินดาราใช่ไหมครับ มีรูป พี่สรยุทธ์มีรูปพี่หนุ่มกรรชัย มีรูป พี่ไก่ภาสิทธิ์ มีรูปดารายาย่า มีรูป นะครับ ดาราคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ขายปฏิทินนะ เรียกไปเลย เรียกไปเลย จิ๊กบอกว่าพระช่วยกันแพ็คปฏิทินนะอ๋อพระภิกษุช่วยกันแพ็คปฏิทินเหรออ๋อช่วยกันแพ็คนะช่วยกันแพ็คนะอ๋อ ตกลงไปบวชเนี่ยเพื่อปรารถนามรรคผลนิพพานหรือว่าไปบวชเพื่อที่จะเป็นบริวารให้เขาทำมาหากิน ที่ไปบวชเป็นภิกษุกันนั้นนะในสำนักนั้นเนี่ยบวชเพื่อปรารถนามรรคผลนิพพานหรือบวชเพื่อ เป็นแรงงานให้เขาใช้ทำมาหากินสะสมเงินสะสมทรัพย์ พระที่ภิกษุที่เป็นแอดมินอยู่คุมแอดมินอยู่ น่าจะได้ยินเสียงที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์ตั้งคำถามท่านนะ ว่าท่านไปบวชเนี่ยท่านปรารถนามรรคผลนิพพานหรือท่าน ปรารถนาจะเป็นแรงงานให้เขาหาเงิน ท่านก็คิดดู เผลอๆที่มารายงานมา report อาจารย์เนี่ยก็เป็นพระภิกษุพวกนี้แหละที่เป็นแอดมิน เผลอๆก็เป็นภิกษุพวกนี้แหละที่ทำหน้าที่แอดมิน คนไหนว่าไปพูดกระทบ อาจารย์ตัวเองไม่ได้สำนักตัวเองไม่ได้ก็เข้ามา รายงานมา report ถามพระแพ็คปฏิทินได้ไหมครับโอ้ยอย่าว่าแต่แพ็คปฏิทินเลย แพ็คน้ำพริกขายก็แพ็คได้ แพ็คน้ำพริกขายก็แพ็คได้ นะครับ เพราะว่าไม่มีบทบัญญัติห้ามเอาไว้ ไม่มีบทบัญญัติว่าห้ามภิกษุแพ็คปฏิทินขาย ไม่มีบทบัญญัติว่าห้ามภิกษุแพ็คน้ำพริกขาย มีแต่บอกว่าบัญญัติว่าห้ามภิกษุค้าขาย แต่ที่ไปช่วยแพ็คเนี่ยไม่ได้ห้ามไว้ ก็คือไม่แพ็คไงไม่ได้ขายเอง แพ็คช่วยแพ็คแต่ไม่ได้ไปขายเอง เห็นไหมก็ ศรีธนญชัยก็ดิ้นไป ภิกษุจับรูปิยะเนี่ยมีบทบัญญัติห้ามไว้ห้ามภิกษุจับรูปิยะเพราะว่า ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุเนี่ยไปค้าขายแข่งกับชาวบ้านเขา ก็เคยมีบทบัญญัติว่าห้ามภิกษุจับรูปิยะ รูปิยะคือเงิน นะครับเพราะภิกษุไปค้าขายแข่งกับชาวบ้านเขามาบวชแล้วฉันข้าวฟรีแล้วยังไปค้าขายแข่งกับชาวบ้านเขาอีก พระพุทธเจ้าก็เลยห้ามบัญญัติห้ามภิกษุห้ามจับรูปิยะห้ามจับเงิน นะครับ ท่านผู้การบอกว่าถ้าแพ็คปฏิทินแจกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเมตตาทำปฏิทินมาแล้วแจกญาติโยมอย่างเงี้ยแพ็คแจกไม่เป็นไรแจกญาติโยมแล้วเงินที่แพ็คเงินที่พิมพ์ปฏิทินมาจากไหนก็มาจากเงินทำบุญนี่แหละที่ทำบุญมาให้วัดนี่แหละวัดก็เอาเงินในวัดเนี่ยไปพิมพ์ปฏิทินมา แล้วก็มาแจกจ่ายญาติโยม อ้าว แล้วขายญาติโยมไม่ได้หรอแล้วเอาเงินที่ไหนไปพิมพ์ปฏิทินล่ะ เอาเงินไหนไปพิมพ์ปฏิทินน่ะ บอกเอาเงินวัดแล้วเงินวัดมาจากไหนอะเงินวัดก็มาจากญาติโยม เอาเงินญาติโยมที่ถวายมาให้วัดวัดเอาไปพิมพ์ปฏิทินแล้วก็มาขายญาติโยมอีกทีหนึ่ง มันใช่ภิกษุจับรูปิยะหรือเปล่า มันเป็นเรื่องต้นบัญญัติสมัยพุทธกาลไหมที่ภิกษุค้าขายแข่งกับ ฆราวาสแล้วพระพุทธองค์บัญญัติว่าภิกษุห้ามจับรูปิยะ มันใช่เรื่องนี้ไหม ใช่เรื่องนี้ไหมถ้าพระไปพิมพ์ปฏิทินมาแล้วมาขายญาติโยมเนี่ย มันใช่ไหม มันใช่เหตุต้นบัญญัตินี้ไหมที่ภิกษุไปค้าขายแข่งกับฆราวาสจนพระพุทธองค์ต้องบัญญัติห้ามภิกษุจับรูปิยะเนี่ย มันใช่เรื่องนี้ไหม แล้วถ้าแม้แต่สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้ายังห้ามไว้แล้วแล้วผ่านมา 2,500 ปีเนี่ยยังมีภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ทำแบบเดียวกันนี้อย่างที่พระพุทธองค์เคยบัญญัติห้ามไว้เมื่อ 2,500 ปีก่อนหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง ใช่ขืนทำ หรือเปล่า ห้ามแล้วยังขืนทำหรือเปล่าใช่การปรามาสพระรัตนตรัยหรือเปล่า ไปคิด
แล้วตั้งแต่เราทำเสร็จ พี่ชายแล้วก็ไปเราก็ไม่ซีเรียสอะไร
โอ้โหอย่างนี้ลุงก็เชียร์ขายให้หมดอย่างเดียวจะได้ไม่เอาของกลับ
<laughs> เหมื
ปัจจัยจะได้ถวายวัดเลย
อนตั้งแผงนะคือไม่อยากเอาของกลับบ้าน <laughs>
ไม่อยากของกลับบ้านทำมายังไงก็ต้องหมด โอ้โห
จะเป็น
โอ้แต่ดอกบัวสวยมากนะครับน่าจะ
เดโคพาจะเป็นอะไรทำเองกับมือหมดเลย
อ่า เดี๋ยวอาจจะ แหม
จะเป็น paint จะเป็นอะไร
อาจจะเป็นของที่ระลึกอาจจะขอรบกวนทำสักแค่ไม่กี่ชิ้นนะพอทำเยอะเดี๋ยวเขาไม่มีเวลาคุม OB ซึ่ง OB ก็ยังต้องการอยู่นะครับยังต้องการ